สวัสดีค่ะข้าวปุ้นข้าวปั้น
กินบ่นี่
Family
ไม่เป็นไรยุ่งเอ้า
วันนี้ข้าวปุ้นข้าวปั้นเล่นเครื่องครัวใหม่นะคะ
ที่ไหนคือว่าตีแล้ว ตีแล้ว
ข้าวปุ้นค่ะป้าอยากกินไข่เจียว
ตาย จักแล้วรู้จักมันอยู่ หัว
ทำไข่เจียวให้ป้ากินหน่อย ทำไข่เจียวให้ป้ากินหน่อยเร็ว
นั่นละเอามาอีหลอสวนยุ่ง
ป้าอยากกินไข่เจียวทำไข่เจียวพังพัง ทำไข่เจียวให้ป้ากินหน่อยค่ะอ้าว ทำไข่เจียวชีเปิดแก๊สเปิดแก๊ส เปิดแก๊สค่ะเปิดแก๊สจุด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 เปิดแก๊ส
ยุ่งกันเขาเริ่มเลยไหมเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอากระทะมา กระทะมาเร็ว
เฮ้ยนั่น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 
อืม
ตายแล้ว
กระทะมานะคะ
ไม่ตายสิ
นี่กระทะมา
รู้สึกว่าล่มสิว่าผิด
กุ๊ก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 ปิดฟ้าปิดฟ้า
ปั้นเปลี่ยนท่านั่งลูก เปลี่ยนท่านั่งก่อน
เป็นท่านั่งไหมปั้น
ปั้นเปลี่ยนท่านั่งค่ะ ปั้น
เอาปั้นเปลี่ยนท่านั่งครับปุ้น
ปั้นเปลี่ยนท่านั่งก่อน
ปุ้นบอกน้องปุ้นบอกพี่ปั้นเปลี่ยนท่านั่งลูก มาสนใจเลยตอนนี้
ผัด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 
เขาปุ้นก็เปลี่ยนลูกเขาปุ้นก็เปลี่ยนท่านั่ง
ชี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 โอ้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 ยอุ้ยล้างจานค่ะล้างล้างจานล้างจานก๊อกน้ำล้างจานล้างจาน ล้างจานค่ะล้างจาน ข้าวปุ้นเล่นของเล่นนะคะนี่นะคะอันนี้จะเป็นส้มนะคะเอาส้มใส่จานด้วยนะคะโอ้เล่นด้วยกันค่ะเล่นด้วยกัน อืม ชีโอ้
ตายไป มันบินนี้แหละ
อืม
อ่ะไม่ยังเลยนี่แล้ว
ทีมมาทีม อีเม่
ไก่บิน ไก่บิน
เอ้า
อืมอร่อยไหมคะป้อนป้อนหน่อยค่ะ
มาเก็บกล้วยไปแม่ก็เสือแม่
ไม่เบื้องหลังที่ไหนยุ่งกัด
ยุงกัด
มาเลย ไปเก็บกล้วยแม่ตายกันทีแล้วตายกันทีแล้วเราจะมาตายตอนกับยังไง
ทำไข่เจียวให้ป้ากินหน่อยป้าอยากกินไข่เจียวค่ะ ข้าวปุ้น
พี่จุ้ยโอนตังค่ะ
ทำไข่เจียวให้กินหน่อยค่ะ
โอนตังใคร
นี่ค่ะ
โอนตังค่าคนงานค่ะ
นี่นะคะอันนี้เปิดเก๊เปิดแก๊สเก็บเก็บไปเลยค่ะ
ไปไปไปเก็บกล้วย
เปิดเตาแก๊สค่ะลิ้นชักโอ้ยลิ้นชักมีอะไรคะเนี่ย
เก็บกล้วยเด้อเมียนไปก็จะไปเมียนมองไหม
ลิ้นชักมีอะไรคะ
ข้าวไป
ลิ้นชักมีอะไรคะ
มันนั้นเบิดหรอบ่
อืม มามาค่ะมาค่ะ
ยับนี่ยับนี่
ดูยุงดู
มาค่ะมาค่ะ
ยับนี่
ดูยุงลายด้วยนะยุงลายเยอะมากหลายเออ
มาค่ะมาค่ะมาค่ะ โอ้ ล้างล้างจานล้างจาน ฉีดน้ำล้างจานล้างจานยามีอื
ยับนี่ป้อนน่ะ
ไปเห็นแบบบรอกโคลีคนหนา
ม อืม อ่ะแกะแกะแกะ
เอาจานมาซื้อมานั่ง
ปิดแก๊สปิดแก๊สอ่ะปิดแก๊สปิดแก๊สปิดแก๊ส
ป้า ป้าไม่มีเงินเลยเหรอในบัญชี
ที่หลังก็มาซื้อจานมานั่ง
อืม โอ้ มีบรอกโคลีด้วยนะคะ
จุ้ยอยู่ไหน
มีบรอกโคลีผัดด้วยนะคะ
ลุงจุ้ย ไหนลุงจุ้ย
อ่า
ลุงจุ้ยอยู่นี่
ป้าอยากกินผัดบรอกโคลีค่ะ
ป้าปุ้ยอ่ะ ป้าปุ้ยอยู่นู่น
yes ป้าอยากกินผัดบรอกโคลีนะคะ
ป้าน ลุงจุ้ยอยู่ไหนครับไหนลุงจุ้ย
ป้าอยากกินผัดบรอกโคลีนะคะ ยำ yummy yummy อ่า yummy ไหมคะ yummy มากเลยค่ะ yummy มากเลยค่ะ เออไม่ทิ้งค่ะไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งค่ะปั้น ปั้นไม่โยนทิ้งนะคะอ่ะปั้นมาทำ cooking ให้ป้าเลยเลย cooking cooking ไข่เจียว omelette omelette I want to eat omelette ป้าอยากกินออมเล็ตค่ะ
ไปกี่โมงนะ พรุ่งนี้เรามาแต่เช้าไหม ตัวเองหลานหลานลงลงไม่ลงโอ้โหไปทิ้งทำไมล่ะลูก
ตัวเองตัวเองบอกว่าจะมาดูหลาน ตัวเองก็ดูทำหน้าที่หน่อยสิ เห็นไหม ยิ้มเลย ยิ้มเลย อืม นี่นะแก ได้ชุดเครื่องครัวมาใหม่นะแก
ใครมาป้อนลุงเนาะ
ว้าว ข้าวปุ้นค่ะป้าผู้อยากกินออมเล็ตเลยค่ะ
อ๋อ yummy yummy
yummy yummy สนุกไหมคะ อ๋อยำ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  ยำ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  ยำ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  ข้าวปุ้นข้าวปุ้นมา cooking cooking เลยค่ะมามามาเปิดแก๊สเปิดแก๊ส ป้าจะพาทำกับข้าว พริกพริกอืม เฮ้ยอันนี้มันนั่งไม่ได้นะคะปั้น อันนี้มันนั่งไม่ได้นะคะมันคือเตาแก๊สค่ะมันนั่งไม่ได้นะคะ มันนั่งไม่ได้ค่ะข้าวปั้น เล่นในการค่ะเล่นในการมา cooking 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 มามาเอาใบไม้มาเอาใบไม้มาทำกับข้าวทางนี้ค่ะ ใบไม้มาทำกับข้าวทางนี้นะคะนี่ไง นี่ไง cooking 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 อ่ะ cooking สิ cooking สิอืมเอาปิดฝาด้วยปิดฝาด้วย ปิดฝาด้วยค่ะ ปิดฝาค่ะ ปิดฝาด้วยค่ะ นี่นะคะปิดฝาตรงนี้นะคะ อืมนี่ปิดฝาด้วยค่ะปิดฝาด้วยเดี๋ยวมันจะได้ร้อนๆเร็วๆนะคะ มาปิดฝาเร็ว อืมใส่ตรงนี้นะคะ <laughs> ใส่ตรงนี้ใช่ไหมคะว้าว
ไม่โยนทิ้งนะลูก
ปั้นไม่โยนทิ้งปั้นไม่โยนทิ้งค่ะ
โอ้ อาร์ตอาร์ตแต่ไม่รู้ว่าไอเราเตรียมกระสอบไว้
ครับปั้น I want to eat โอ้ยุงก็เยอะนะคะ ยุงเยอะจังเลยค่ะข้าวปุ้นค่ะเปลี่ยนท่านั่งให้ป้าหน่อยได้ไหมเปลี่ยนท่านั่งก่อน yes โอเค อ่า เล่นเลยค่ะ ยุงก็เยอะนะคะระวังยุงลายด้วยนะคะช่วงนี้ค่ะ
โอ้โห โอ้ บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วอาร์ต
นี่ค่ะ
ยี่สิบกระสอบมันจะไปพออะไร
อ้าวข้าวปั้นค่ะป้าต้องป้าอยากกินบรอกโคลีค่ะ
สิบสอบเองเหรอ
ป้าอยากกินบรอกโคลีหยิบบรอกโคลีให้หน่อยอันนี้อะไรคะเลมอนค่ะขอเลมอนให้ป้าหน่อย thank you thank you
ไม่ถ้าเกิดร้านวัสดุก่อสร้างมันแพง ใช่ไหม
I want to eat broccoli I want to eat broccoli
ซื้อมากระสอบเท่าไหร่
broccoli yes thank you
โอ้ แพง
I want to eat broccoli
ที่จริง
มาเร็ว มามาเร็วมาเร็วปิดตรงนี้ปิดตรงนี้
ที่จริง แต่ว่ามันต้องใช้เป็นร้อยจริงไม่งั้นไม่พอนะเนี่ย
ปิดตรงนี้นะคะอันนี้มีเราจะมารีวิวกันนะคะว่าของเล่นมีอะไร
มันจะเสียบไว้ยากไง
อันนี้มันคืออะไรคะเนี่ยอุ้ยทำไมป้าทำ
เออรื้อดิรื้อนั่งร้านรื้อรื้อห้องน้ำทั้งสองห้อง
ทำหล่นแล้วเหรอคะ ทำไมป้าทำหล่นล่ะคะมันคืออะไรล่ะคะเนี่ย อืมป้างงจังเลยค่ะ
อืม
มันคืออะไรคะปุ้น
นี่อ่ะสองสามบาท
อืม อืมป้าไม่รู้ละมันคืออะไร
มือสองด้วย
อืมนี่นะคะไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฝาปิดหม้อใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นเตาแก๊ส
แต่ที่จริงถ้ามันใช้ได้ก็เออโอเคเพราะว่าเราใส่แล้วเราไปทิ้งไง
อันนี้ก็เป็นตู้อบค่ะข้าวปุ้นตู้อบเอาไว้อบไก่นะคะ
ก็เหมือนกับโอ้ย
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรคะ
ก็จะแน่ ที่ซื้อมาใช้กันนั่นแหละก็ซื้อ
ก็จะเป็นอะไรเอ่ยนี่ก็จะเป็น
นั่นแหละก็ถูกนั้น
ตู้อบเหมือนกันนะคะ
บอกบอสทุกอย่าง บอกบอสทุกอย่างมีต้นทุนบอส
อันนี้ก็จะเป็นชั้น ชั้นเก็บของนะคะนี่ชั้นเก็บของเอาชั้นเก็บแก้วนะคะ ว้าว ว้าวอันนี้อะไรคะ
ของมันน้อยจัง
ห้อยทัพพีนะคะห้อยทัพพี นะคะและอันนี้ก็เป็นเตาแก๊สนะคะอันนี้เป็นเลมอนอันนี้เอาเป็นอะไรคะ
ตาตาบอกต้องเอาร้อยสอบป่ะบอกพี่นะ
อ่างล้างจานค่ะทุกคน
ตาบอกเอากี่กระสอบ
อ่างล้างจานค่ะ
เออพี่ยังว่าร้อยหนึ่งเลยเอามาเลยร้อยหนึ่งไม่ต้องกลัวเหลือ
โอเคค่ะ
กลัวมันไม่พอจะดีกว่า
นี่ค่ะข้าวปุ้นก็กำลังตั้งใจในการทำกับข้าวนะคะ
แต่อย่างน้อยอ่ะมันก็ยัง คืออย่างน้อยเราก็แสดงว่าเออเอาไว้ให้เยอะอยู่นะร้อยหนึ่งก็ใส่ให้มันเต็มที่นะ
ปุ้นต้องการทำกับข้าวนะคะ อ้าวเล่เล่นได้เลยนะคะ ข้าวปั้นค่ะข้าวปั้นมาเปิดแก๊สแล้วค่ะ
อืม
ร้อนแล้วค่ะเดี๋ยวป้าจะย่างเลมอนนะแล้วป้าก็จะย่างบรอกโคลีนะคะ มาเร็วมาเร็วป้าจะย่างบรอกโคลีแล้วบรอกโคลีสุกหรือยังบรอกโคลีสุกหรือยัง มาดูสิ
แล้วก็เห็นบอส
อืม
โทรมาถามพี่เรื่อง กระเบื้องเหมือนกันพี่บอกเอาเอาไป
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปข้าวข้าวปั้น
รีบ รีบรีบเอาเลยรีบ
ข้าวปุ้นข้าวปั้นเล่น ขายของนะคะเล่นเครื่องครัวค่ะเครื่องครัวของหนูนะคะ
แล้วก็เอามากองเลยเนี่ย เดี๋ยว
มาเร็วมาเร็วโอ้โห ก็ไม่เล่นอย่างอื่นละค่ะเล่นแบบนี้ละค่ะ
หกสิบหกสิบไปเลย
อืม
พื้นก็
ว้าวว้าวอืม
พื้นก็พื้นก็ด้านผนังก็มันแค่นั้นเองจัดมา
ยัมมีไหมคะปุ้น ปุ้นยัมมีไหมคะ
อืม
อ่ากำลังสนุกสนานของใครของมันเลยค่ะ
อืมนั่นแหละจัดมาโลด เอามาเหอะพี่ว่า
ปั้นก็จะมีจินตนาการของเขานะคะไม่รู้ว่าเขาจินตนาการอะไรตอนนี้เขา
เอาให้แกส่งแล้วก็เออพี่จะได้รีบจัดการเลย
หมุน เวียนหัวหมุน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 
เอ้ยปูนกาวเลยนะอย่าลืม
หมุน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 
มาแต่กระเบื้องกับปูนกาวเป็นไม่ได้
เขาก็จะเวียนหัวนะคะเขาหมุนแล้วเขาก็จะเวียนหัวนะคะปุ้นทำอะไรคะ
เออปูนกาวปูนเขียวก็เหมือนอย่างอาร์ตปูที่บ้านเนี่ยปูพื้นก็ใช้ปูนทราย
ปุ้นทำอะไรคะ ว้า ว อืม
แกไม่รู้หรอกเรื่องพวกนี้เราจัดการเด็ก
โอเค
เคลียร์เข้ามาเลย เพราะว่า
ครับปั้น
เพราะว่าแต่แต่ที่พี่ยังไม่พูดเพราะว่าแกโทรมาหายังบอกยังไม่ได้เรียกไอ้เพื่อนเลยบอกโอ้ยเรียบเลยบอสแกโทรมาอยู่เมื่อกี้นี่
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หน่อยบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน ปั้นบ๊ายบาย เอ้ยบ๊ายบาย บ๊ายบาย ปุ้นบ๊ายบายค่ะ ปุ้นบ๊ายบายค่ะ
ไอ้ ก็คือมันจะมี
บ๊ายบาย
ปูนเขียว
วิ ทำตัวเหมือนกันเลย ปั้นบ๊ายบาย
เอ่อทรายแล้วก็ปูนกาวปูนกาวสำหรับปูปูพื้นด้วยแล้วปูกระเบื้องปูผนังด้วยแหละแต่ปูผนังมันใช้ปูนกาวอย่างเดียว
อืม บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ